นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันพุธแรม 11 ค่ำเดือน 10 ปีขาน วันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ บอใบไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้นักปราชญ์รจนาไว้ว่าผิดหวังเป็นเรื่องปกติโดนตำหนิเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นคนไม่ควรขี้ขลาดเพราะเรื่องผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ ด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ